สวัสดีครับมาลุยกันต่อครับพี่นะฮะตอนที่2นะครับนะแบบว่าปิดตารุ่นสุดท้ายนะครับงานเศรษฐีเหนือดวงครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันอีก20รายการนะพี่ใครสนใจลุ้นละ300 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาแกะกัน20องค์เหมือนเดิมครับนะชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะความร้อนแรงนะฮะอย่างที่แจ้งให้ทราบนะพี่ตอนนี้นะฮะดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับนะอยากให้ดูให้ชอบนะดูองค์ให้ถูกใจพี่แล้วก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับก็สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตอนนี้พี่ราคาเริ่มขยับนะฮะราคาเริ่มขยับเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆพี่นะครับบอกได้เลยว่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เล่นได้และรายละเอียดนะฮะการจัดสร้างนะฮะ นะสวยมากพี่สวยมากนะครับแล้วก็นี่พี่ดู อย่างตะกรุดทองคำนะพี่นะก็จบกัน1,200นะฮะหุ้มทองคำก็จบกัน1,500นะครับอยากให้ดูลองดูพี่นี่ นะฮะตะกรุดทองคำเมื่อวานนี้ฮะ ล่าสุดนี่จบไป1,600นะครับล่าสุดนะฮะน้องเปิด1,800ดูเลยพี่ นะครับแล้วก็หน้าพวก หน้าทองคำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี่จบเป็น1,800นะครับดุเดือดพี่นี่ พี่ดูนี่องค์นี้จบ2,600นี่ฮะ พี่ดูดีนะจำไว้นะนี่จบ2,600พี่นะครับหุ้มทองคำก็จบกัน1,600โอ้โหบอกเลยว่าพี่นะครับว่าเดือดทุกนะกำลังเดือดเลยพี่ตอนนี้นะเล่นได้พี่ชายนะครับรุ่นนี้ถือว่าเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่1กันเลยแล้วกันครับนะขออนุญาตนะฮะขยับถาดแน่หนึ่งมาเป็นพื้นหลังแดงนะครับเพื่อได้เห็นความคมชัดของพระกันขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูแกะรายการที่1กันเลยนะครับพี่นะฮะ รายการที่1นะครับ โอ้โหรายการนี้เปิดมาพี่ รายการนี้นะครับผมดูใบรายการให้พี่นะครับรายการนี้เนื้อฟ้าว่านนะครับสี่ทิศมงคลปิดทองคำเปลวแท้กิมซัว 99.99% หลังตะกรุดทองทิพย์1ดอกพี่รายการนี้นะฮะสวยๆเลยพี่นะโอ้โห เลขคนเบอร์145นะพี่จ๋าเลขคนเบอร์145ต่อสลาใบโพครับ นี่ฮะต่อลาศิลาใบโพครับนี่รายการนี้ขอที่400 บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2ครับ รายการที่2เปิดออกมาพี่โอ้โห แต่ละองค์พี่ดุเดือดกันเลยผมดูไปรายการให้รายการนี้เป็นเนื้อเหลืองว่านดอกทองนะครับหลังนับแบงค์ฝั่งตะกรุดทองทิพย์ทองแดงครับโอ้โห นะครับนี่ฮะ องค์นี้ข้างหน้าเอาดูอาจจะธรรมดานะแต่ด้านหลังเนี่ยนะโอ้โหพี่เอ้ยนะเลข code number 50นะครับ ด้านหลังยังสวยพี่รายการนี้ขอที่350 บาทพอพี่นะครับรายการนี้ขอที่350 บาทพอพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่3ครับ รายการที่3เนื้อม่วงว่านหัวใจราหูครับ เนื้อม่วงว่านหัวใจราหูพี่เลข code number ตองหนึ่งฮะ นะฮะเลข code number ตองหนึ่งครับพี่โอ้โห ทีเด็ดเลยครับ เดี๋ยวผมหากล้องก่อน นี่ฮะเลข code number ตองหนึ่งชัดเจนครับนี่ รายการนี้ตองหนึ่งนะครับผมขอที่350 บาทนะครับตองหนึ่งนะขอ350 บาทพี่รายการที่3นะครับนะ <coughs> รายการที่4ครับ นะฮะ รายการที่4พี่มาดูกันครับนะ รายการที่4เปิดมาเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดหลังพระปกนะฮะโอ้โห นี่ฮะหลังพักหน้าปกอัลปาก้าพี่เลข code number 30นะครับ นี่ฮะหลังหน้าปกพี่โอ้โหสุดเลยนะครับรายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่4นะครับนะ รุ่นนี้ option เดือดจริงพี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่5ครับพี่โอ้โห รายการที่5 <coughs> นะครับรายการที่5เป็นเหรียญนะครับพระปิดตานะครับปั๊มตัดชิดชุบพ่นทองทรายรีจูเวลรี่นะครับแบบที่4เหรียญพระปิดตาปั๊มตัดชิดชุบพ่นทรายสองกษัตริย์กายดำจีวรทองผมกำไลทองโอ้โห องค์นี้หรือเปล่าพี่จบ 2,000 กว่าบาทนะฮะ สวยมากนะพี่ เลข code number หมายเลข47นะครับคือน้ำหนักดีมากเลยนะพี่นะ แล้วก็สวยด้วยพี่นี่ตัดชิด ถ้าเป็นเลี่ยม3ห่วงนะผมว่าสวยเลยพี่นะ สวยมากนะรายการนี้เอาไป400 บาทพอพี่รายการนี้ <coughs> ที่5นะครับ ต่อมาครับรายการที่6นะครับ รายการที่6เปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อน้ำตาลช้างหมากเม็ดสดินะทองแดงหลังบ่วงนาคนะครับ นี่ เลข code number 123ครับหมายเลขเรียงครับ นะฮะเลข code number 123หมายเลขเรียงพี่รายการนี้เอาไป300 บาทนะครับรายการที่6 ต่อมาฮะรายการที่7ครับ รายการที่7นะครับโอ้โหรายการนี้นะครับเป็นเนื้ออะไรพี่ แช่น้ำมันเสือพี่เนื้อเขียวว่านเมตตาแช่น้ำมันเสือครับ เนี่ยรายการนี้แช่น้ำมันนะครับอาจจะไม่ได้ออกมานะพี่นะมีมวลสารด้วยฮะ มีมวลสารด้วยนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข184นะครับรายการนี้ขอที่300นะฮะ300 บาทพอพี่รายการที่7นะครับ ต่อมาฮะรายการที่8ครับ รายการที่8ที่เนื้อเขียวแม่นว่านเมตตาสีสะท้อนแสงนะครับผงเรืองแสงฝังพลอยเขียวนะแบบ2สิงห์ทองแดงครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์124ครับสิงห์ทองแดงครับพี่สวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับขอที่300 บาทพี่นะฮะ300 บาทนะครับรายการที่8ครับ ต่อมาฮะรายการที่9ครับ โอ้โหรายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลาดนะครับ ฝังพลอย5 เม็ดนะครับหลังเศรษฐีเหนือดวงครับ นี่ฮะโอ้โหหลังเศรษฐีเหนือดวงเต็มองค์พี่เลขโค้ดเบอร์170นะครับเนื้อดำใบลานฝังพลอย5 เม็ดนะครับรายการนี้ขอที่350 บาทพี่ นะครับรายการนี้ขอ350 บาทนะครับรายการที่9นะครับ ต่อมาฮะรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาพี่เลขค้นเบอร์124รายการนี้เป็นเนื้อเขียวว่านนะฮะ เขียวสะท้อนแสงพี่นี่รายการนี้เอาไป250 บาทพี่ รายการนี้เอา250 บาทพี่เลขค้นเบอร์125นะครับ250 บาทนะครับต่อมาครับรายการที่11ครับ รายการที่11เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสี่ทิศมงคลแบบ1ปัดทองตะกรุด1ดอกนะสร้าง100 องค์พี่ นี่ฮะ สวยๆนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข27นะครับรายการนี้นะครับรายการที่11แบ่งที่300 บาทนะครับ300 บาทนะครับรายการที่11นะครับ รายการที่12นะครับ รายการที่12เปิดมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อส้มว่านพระอาทิตย์เรืองแสงเม็ดอุดสะดืออุณาโลมอัปปาก้าหน้ากากดวงนาคาอัปปาก้าโอ้โห นะฮะ เลข code number นะครับหมายเลข130มีรายการนี้300บาทนะครับ300บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่13รายการที่13เปิดออกมาพี่เนื้อว่านฟ้าสีมงคลพ่นละอองเงินครับรายการนี้เลข code number 148ครับเลข code number 148พี่รายการนี้นะครับ250บาทพอพี่นะครับ250บาทพอพี่นะครับ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับพี่ชาย รายการต่อไปนะครับเป็น รายการที่4นะครับรายการที่4เปิดออกมาพี่เนื้อชมพูว่านลางเงินคุกนับแบงค์นะครับเมนอุดหน้ากากทองแดงครับนี่เลข code number 56ครับ เลข code number 56นะครับรายการนี้เต็มระบบเลยพี่นะขอที่350บาทพี่นะรายการที่14นะครับ ต่อมาฮะรายการที่15รายการที่15เปิดมาฮะ รายการนี้เนื้อว่านเขียวเมตตาครับ หน้ากากทองทิพย์ เนี่ย เลข code number 130นะครับหน้ากากทองทิพย์พี่ รายการนี้ขอที่300บาทพอพี่นะครับรายการที่15นะครับต่อมาฮะรายการที่16ครับ รายการที่16เปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดนะครับ เนื้อทองแดงหลังตัดชิดนะยันเสือเหลียวหลังครับ นี่ฮะรายการที่16ครับ เลข code number หมายเลข33พี่นะรายการนี้ขอที่300นะฮะ300พอพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่17ครับ รายการที่17เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำดินกากยายักษ์ครับนะคุกแบงค์นะครับ เม็ดอุดสะดือนะครับหน้ากาก เต็มองค์ด้านหลังครับ นี่คนเบอร์158นะครับนี่ฮะรายการนี้350บาทนะครับ350บาทนะพี่รายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18ครับ รายการที่8เนื้อดำใบลานนะครับสมผงพลายกุมารฝังพลอยขาว6เม็ดหลังตะกรุดเงินครับ เลขคนเบอร์หมายเลข8นะตัวเดียวหลักเดียวพี่ตะกรุดเงินแท้ครับ รายการนี้ขอที่400พี่นะครับขอที่400บาทนะครับรายการที่18นะครับ ต่อมาฮะรายการที่19รายการที่19เปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองหลังพระปกทองแดงครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์190นะครับรายการที่19เลขค้นเบอร์190พี่นี่ฮะ รายการนี้สวยๆพี่นะขอที่300บาทนะครับรายการที่19นะครับต่อมาฮะรายการที่20ครับ รายการที่20เปิดมาพี่เนื้อน้ำมันว่านนะฮะสีผงสะท้อนแสงนะฮะ หลังสิงพี่รายการนี้ขอ300บาทเช่นกันพี่นะครับรายการนี้หลังนะเป็นเรื่องแสงหมดเลยนะพี่นะ นี่ฮะรายการนี้ขอ300บาทพี่รายการที่20นะครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์43นะครับวันนี้ก็แบ่งปัน20รายการนะครับพี่ๆนะฮะชอบถูกใจกันเนี่ยก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ